มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเอ็ด ของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ โดยลงเตะในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสิบสาม ที่ผ่านมา พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ก่อนจะไปดูผลการแข่งขันของทุกคู่ เรามาดูเกมของคู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยในครึ่งแรกไม่สามารถทำอะไรกันได้ เสมอกันอยู่ที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ กลับลงมาเล่นต่อในเกมครึ่งหลังต้องรอจนถึงนาทีที่ หกสิบสี่ เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของโตมัสซูเซ็กทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ หกสิบสี่ จากนั้นในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสอง แฮร์รี่เคนก็ทำลูกที่สองให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ขึ้นนำที่ สองประตูต่อศูนย์ จากการผ่านบอลของซองฮึงมิน จากนั้นก็ไม่มีทีมไหนทำประตูเพิ่มได้ จบเกมสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป สองประตูต่อศูนย์ เรามาดูผลการแข่งขันของทุกคู่ในค่ำคืนวันอังคารกันต่อเลยครับ คู่แรก เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับไบรตันไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และคู่ถัดมาท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ สองประตูต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันทั้งหมด เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่หนึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นลิเวอร์พูลแข่ง สามสิบ นัด นำที่ แปดสิบสาม คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง สามสิบ นัด มี หกสิบสาม คะแนน อันดับที่สาม เลสเตอร์ซิตี้แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มีเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า คะแนน อันดับที่สี่ เชลซี แข่ง สามสิบ นัด มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง สามสิบ นัด มี สี่สิบหก คะแนน เท่ากับอันดับที่หก อย่างวูฟแฮมตัน อันดับที่เจ็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มีเพิ่มเป็น สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่แปด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แข่ง สามสิบ นัด มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่เก้า คริสตัลพาเลซ แข่ง สามสิบ นัด มี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบ อาร์เซนอล แข่ง สามสิบ นัด มี สี่สิบ คะแนน มาดูครึ่งล่างของตารางคะแนนกันต่อนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด เบิร์นลีย์ แข่ง สามสิบ นัด มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบสอง เอเวอร์ตัน อันดับที่ สิบสาม นิวคาสเซิล ต่างก็แข่ง สามสิบ นัด และมี สามสิบแปด คะแนนเท่ากัน อันดับที่ สิบสี่ เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง สามสิบ นัด มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบห้า ไบรตัน แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบหก วัตฟอร์ด แข่ง สามสิบ นัด มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน เท่ากับอันดับที่ สิบแปด อย่างบอร์นมัธที่แข่งอยู่ สามสิบ นัด อันดับที่ สิบเก้า แอสตันวิลล่า แข่ง สามสิบ นัด มี ยี่สิบหก คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ ยี่สิบ นอริชซิตี้ แข่ง สามสิบ นัด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ยิงไป สิบเก้า ประตู อันดับที่สองโอบาบายองจากอาร์เซนอล สิบเจ็ด ประตู อันดับที่สามร่วมยิงไป สิบหก ประตู มี สาม คนนะครับ ไล่ไปตั้งแต่กุนอาเกโรจากแมนซิตี้ โมซาลาจากลิเวอร์พูล แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่หก มาคัสแรดฟอร์ดจากแมนยูยิงไปที่ สิบสี่ ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ส่วนในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นี้ยังมีลงเตะกันอีกหลายคู่เช่นเคยนะครับ เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ